ดีครับเรา
วันนี้เรามาไหว้พระก่อนนอน
ไหว้พระตอนก่อนนอน เรามาไหว้กันเลย
กับหนึ่งกับ
กราบหนึ่ง
กับสอง
สองกับสาม
กับสาม
โอเค เอา
บทสวดมนต์ก่อนนอน หนุนนำชีวิต เทวดาคุ้มครอง ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัม
ธัมมังนัมสสามิ
มังนะมัสสามิ ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิกรา
พุทธบูชา
พุทธัง
มหาเตชะวันโต
พุทธบูชา มหาเตปะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ
ข้าพเจ้า ขอบูชาพระพุทธ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีเดชเดชะ
มีเด็กดีชะ
ธรรมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญญวันโต
มหาปา บันโตข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีปัญญาอันยิ่งใหญ่
มีปัญญาอันยิ่งใหญ่
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควัต
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้า ขอขอบูชาพระสงฆ์
ขอให้ข้าพเจ้า อุดมด้วยอริยทรัพย์สมบัติ
ขอให้ เขาแก้ว
ติโลกนาถัง รัตนัตยัง
หาถาม
อภิปูชยามิ
พระบูปชามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชาพระรัตนตรัย
ขอบูชาพระนตรัย
ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม
สิทธิเป็นที่โลกทั้งสาม
วันทามิเจติยัง สัพพังสัพพฐาเน
มนะ
สุปฏิทิตัง
ปฏิทิตัง
สารีริกธาตุ
สรินัตภาพ
ข้าพเจ้าขอบูชากราบไหว้พระสถูป
ข้าพเจ้า ขอบูชากราบไหว้พระสถูป
ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆ มหาโพธิงชินะโยจะ พุทธรูปัง สะกลังสทา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
แก่จะ
อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปาริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านได้สุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 การสวดมนต์และแผ่เมตตาก่อนนอน ถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลอย่างหนึ่ง เพราะเป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งส่งผลให้ผู้ที่สวดมนต์ก่อนนอนมีความสุข